อนุพรคืนมาให้ บุรีเทียวป้อ ตั้งบอลขึ้นมาใหม่ครับอนุพร อนุพรไหลมาบุรีเทียวป้อหกสิบหกจะไปเองกระชากขึ้นไปจังหวะนี้ไปไม่ได้ครับหมายเลขสิบแปดอ้าวครับตอนนี้สิบแปดของอิมละไม
โอ้โห
ยังได้บอลอยู่ครับสิบแปดอิมละไมหลอกจังหวะนี้ละคืนย้อนกลับให้เจ้าที่บอลหลุดไปถึงเจ้านายเพชรดำแล้วมีโอกาสหลอกหนึ่งจังหวะสองจังหวะ เข้าซ้ายแล้วไหลจังหวะนี้บอลไปถึงยิงลูกนี้แล้ว
โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โหเหน่งๆเลย
โอ้โห
เอาใหม่โอ้โห
ครับ
ปิดไม่ได้ระวังนะถ้าปิดไม่ได้อะ
เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับตอนนี้ทางเพชรดำเปลี่ยนผู้รักษาประตู เจ้านายอิมละไมเจ้าตองตองพลิกจังหวะนี้ตองกระชากขึ้นมา
ดีแล้วดีแล้ว
ไปได้ไหมครับสองคนยังไม่ผ่านตองคืนย้อนหลังกลับมา ให้ เจ้าบาส บาส บาสของเรางัดขึ้นมาทีพีมงสกัดมาได้โอ้เจ้าปั๊บจับเอาครับไปแล้วบิ๊กจังหวะนี้ได้ไหมบิ๊กกลับตัวดึงแล้วโยกหลบยังไม่ผ่านอนุพรจิ้มจังหวะนี้อนุพรว่าไงล็อกหลบซ้ายขวาแล้วยังเป็นบอลของอิมละไมเบเกอรี่อิมละไมเบเกอรี่จะไปขึ้นไปครับหมายเลขสิบแปดอิมละไมเบเกอรี่กระชากแล้วจะไปจิ้มโอ้โห แม่ยังไม่ผ่านครับยังติดเจ้าพีพีบอลพุ่งของอิมละไมโคกจังหวะนี้แล้ว
เอา
เรียบร้อยครับ เอาแล้วสิครับโอ้ย
เอาแล้วเว้ยตามมาแล้ว
เกมมันมาแล้วครับตอนนี้เกม เอาครับงัดยาวขึ้นไป